สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 14 พฤษภาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นกำลังวันของแอดนาคิโน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ มี 6 ไปบนแล้วก็ 7 ลงล่าง หวยออก 116 17 ทางโดยเลข 2 งวดหลังสุด ประมาณนี้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา 16 พฤษภาคม 2567 สูตรกำลังวันของอาจารย์ได้ 257 นะครับ ตัวเด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นเลข 5 ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดนาคิโน ต่อมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่ม สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 6 นะครับ ได้เลข 6 สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับ ได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่น 2 ตัวของแอดเหนือ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1 กับ 3 นะครับ 1 กับ 3 ใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวของแอดหวาน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 2 หวยออก 116 ทางโดยเลข 3 งวดหลังสุดเข้า 2 หลุด 1 นะครับ งวดใหม่ อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 16/5/2567 เด่นบนของอาจารย์ได้เลข 3 ทุกท่านมาลุ้นกัน 3 จะมาไหม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัว หารูปแบบนี้ครับ ผมเจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชมเผื่อชอบ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 4 5 นะครับ 3 4 5 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดโสดอันธพาล สูตรของอาจารย์ใบนี้เด่น 3 ตัวเดียว ให้มาพร้อมกับเลขชุด 2 ตัวนะครับ 2 ชุด ก็จะมี 35 กับ 36 ทุกท่าน 35 กับ 36 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก็งได้หมดเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยบนของอาจารย์อินทร์เทวนคร ใครรอใครถามหาใครตามอยู่มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมามีเลข1นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา16 พฤษภาคม 67สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้5894710 5894710 16 พฤษภาคม 67ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพี่หนวดใจดี สูตรคำนวณวิ่งบนของอาจารย์ได้5ตัวเดียว เลขชุด3ตัวชุดเดียวของอาจารย์ได้852 852 2ตัวก็จะมี82 85แล้วก็52ทุกท่าน16 พฤษภาคม 67ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดวุฒนะครับเด่นล่างของอาจารย์ได้0กับ4ตัวรองได้193ส่วนเลขชุดที่ให้มาครับมี01 41 09แล้วก็49ติดดาวมา2ชุดนะครับ01กับ09มีชุดกันด้วยนะครับ03กับ43ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบายปูพิสิทธิ์ปูนะครับใบนี้เป็นข้อมูลล่าง20ชุดทุกท่าน สูตรคำนวณหลัก10ของอาจารย์ได้3 4 6 8 9หลักหน่วยได้1 2 3 4 7สูตรคำนวณเลขดับล่างของอาจารย์ได้8นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุด2ตัวบนล่างของแอดเหนือทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ให้มาก็ตามนั้นแถวละ5 2แถว สำหรับแนวทางงวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางใบสรุปของแอดกลม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มี17ตรงนี้นะครับงวดก่อนหน้านั้นก็มี89ทุกท่าน89 98งวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/5 2567สูตรคำนวณเลขวิ่งได้6กับ9มีชุดเบิ้ลด้วยนะครับ แนวทางเลขชุดของอาจารย์แถวบน มี769กับ69ถัดลงมา ก็จะมี069กับ60ชุดนี้759กับ59ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับมี65 62แล้วก็09ตามลำดับ ต่อมาครับอีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับ จะเป็นข้อมูลท้ายรางวัลที่ 1 ให้มา 2 ชุด งวดที่ผ่านมาก็คือ 2 ใบด้านล่างนะครับ ชุดหนึ่งตัดเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวก็มี 17 นะครับ ซึ่งก็ลงไปล่างทุกท่าน งวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบนเลย 16/5 2567 จัดไปนะครับ ใบฝั่งทางซ้ายผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้นได้ 769 2 ตัวมี 69 79 67 ให้มาอีก 1 ใบนะครับ 069 2 ตัวมี 69 09 แล้วก็ 60 ชุด 2 ตัวที่ตัดนี่เก่งได้หมดเลยนะครับ สูตรคำนวณของแอดกลม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดวีงวดที่ผ่านมาเข้าจริงนะครับ อาจารย์ให้มาจริง แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ เลขเด่นของอาจารย์มี 6 ไปบนเลขชุดมี 61 นะครับ เข้าตัวกลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16 พฤษภาคม 2567 เลขเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมี 35 37 38 45 47 48 ในส่วนตัวกัน 2 ชุดอยู่ด้านล่างได้ 30 กับ 40 แนวทางของแอดวีนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวตรงโต๊ดของแอดกฤษธนกฤษงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 016 งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 16 พฤษภาคม 2567 ชุดเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ส่วนนี้เป็นแนวทางชุดรองของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณของแอดกริดต่อมาครับ ใครรอแนวทางชุดสรุปของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าล่างอยู่ครับ มาตัวกลับทุกท่านมี 71 3 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเลย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณวิ่งบนของอาจารย์ได้ 6 กับ 9 เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข 9 ชุด 3 ตัวให้มา 5 ชุด ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์ให้มาทั้งหมด 8 นะครับ ชุดเน้นก็จะมี 96 91 แล้วก็ 63 ในส่วนข้อมูลล่างสูตรคำนวณเลขวิ่งได้ 0 กับ 9 เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข 0 เลขชุดให้มา 8 ชุด ชุดเน้นมีอยู่ 3 ชุดนะครับ มี 09 01 แล้วก็ 19 จัดไปทุกท่านแอดโกสัมพีนักคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลบนของอาจารย์หลุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะมีอยู่ อาจจะเป็น 121 นะครับ ชุดหนึ่ง ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าเลขเด่นอยู่นะครับ มีเลข 7 แต่ว่าเลขชุดไม่มี 17 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ตามนี้เลยทุกท่าน เด่นบนได้ 0 กับ 7 ชุด 2 ตัวให้มา 8 เน้นมา 4 ชุดเน้นก็จะมี 03 04 73 แล้วก็ 78 ข้อมูลชุด 3 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลล่างครับ คำนวณเลขเด่นได้ 0 กับ 2 เลขชุดให้มา 8 เน้นมา 4 ชุดครับ มี 05 06 21 แล้วก็ 25 แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดสุยนะครับ ใบเต็มผมลงไปให้แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นเพิ่มเติมอาจารย์ตัดมาให้เหลือ 2 ชุด ได้แก่ 91 กับ 94 91 กับ 94 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ